สวัสดีค่ะชนนะคะร้านTanisaนะคะ วันนี้มาเจอกันตอนเช้านะคะ ตอนนี้ยังอยู่ที่ออฟฟิศอยู่ยังไม่ได้ไปร้านนะคะ วันนี้จะมาแนะนำแล้วก็มาขอนำเสนองานนะคะ วันนี้จะมีงานที่เราจะส่งลูกค้าก็คือเป็นชุดเสื้อช็อปแล้วก็กางเกงนะคะ จุดประสงค์ของลูกค้าเนี่ยคือเขาเป็นบริษัทขายเครื่องกรองน้ำนะคะเขาก็เลยเลือกผ้าที่เป็นสีฟ้าแล้วก็ตัดต่อด้วยสีเทาดูสะอาดตาพร้อมกับกางเกงสแลกทรง ขากระบอกเล็กนะคะ เพราะว่าคนที่ใส่เนี่ยเป็นทั้งเซลล์เป็นทั้งช่างนะคะ เวลาไป service ลูกค้าเขาก็อยากจะให้ดูดีมีความ smart นะคะสำหรับยูนิฟอร์มนี้มีการออกแบบดีไซน์มาสวยงาม แล้วก็ดูทันสมัยดูเรียบหรูนะคะชนจึงอยากจะมานำเสนอให้กับลูกค้าทุกๆท่านได้ชมนะคะ ถ้าดูด้านหน้าเสื้อตัวนี้ ก็จะดูเรียบๆเลยเหมือนไม่มีกระเป๋า แต่จริงๆเขาก็จะมีกระเป๋าเจาะซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะใต้ตัวปักใต้ตัดต่อเนี่ยมีกระเป๋าที่อกซ้ายสองข้างเลยเป็นกระเป๋าเจาะนะคะ แล้วก็ที่ด้านข้างลำตัวเนี่ยก็มีกระเป๋าซ่อนอยู่นะคะ สองข้างเหมือนกันใช้งานได้อเนกประสงค์นะคะ แต่ดูไม่รกแล้วก็ไม่รุงรังชนชอบไอเดียที่ลูกค้าออกแบบมา แล้วเราก็สามารถสรรสร้างงานได้ตามที่ลูกค้าต้องการด้วยนะคะ ส่วนด้านหลังก็ตัดต่อให้มัน match กันนะคะ ดูเท่แล้วก็ดู smart เลยนะคะ วันนี้มาเจอกันในคลิปสั้นๆนะคะ ตัวนี้เป็นผ้า 100% cotton ทอเป็นแบบ canvas นะคะทอเป็นแบบ canvas เนี่ยก็คือการถักทอมาเนี่ยโครงสร้างผ้าก็จะมี รูสำหรับระบายอากาศ แต่เรามองไม่เห็นนะจริงๆมันก็เป็นผ้าเรียบ แต่ทอไม่แน่นมาก เหมาะสำหรับประเทศไทยนะคะ อากาศร้อนต้องออกไป work งานข้างนอกอะไรเงี้ยเหมาะมากๆเลยนะคะ ส่วน บางคนเนี่ยจะสงสัยว่าเอ๊ะถ้าเราจะมาสั่งเสื้อกับร้านพี่ชนหรือร้านTanisaหรือบริษัทTanisaเนี่ยจะต้องทำไงบ้าง ต้องมีกราฟิกไหมต้องมี art ต้องมีเสื้อตัวอย่างอะไรไหม จริงๆก็ได้หมดเลยนะคะ แต่ถ้าไม่มีอะไรก็มีแค่ไอเดียที่อยากจะได้ก็มาคุยกับพี่ชนนะคะ แล้วพี่ชนก็จะออกแบบให้ หรือถ้าเรามีเสื้อที่ใกล้เคียงเนี่ยเราก็จะ ให้ลูกค้าดูว่าเป็นแบบนี้คล้ายๆแบบนี้ใช่ไหมชนก็จะนำเสนอแล้วก็ปรับรูปแบบกันนะคะ จากนั้นก่อนที่จะผลิตงานหลังจากลูกค้ามัดจำแล้วเนี่ยเราก็จะ ทำตัวอย่างเสื้อพร้อมลายปักลายโลโก้ลายสกรีนอะไรเงี้ยให้พร้อมให้ดูตัวอย่างก่อน 1 ชุด 1 ตัวนะคะดูลูกค้าเนี่ยอย่างเจ้านี้ตอนแรกเราก็ทำตามไอเดีย แต่สุดท้ายลูกค้าก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้าเข้มขึ้นอีกนิดนึงตอนแรกเขาเลือกสีฟ้าอ่อนๆเขาก็กลัวว่าใช้ไปแล้วมันจะซีดนะคะ คือถามว่าผ้าเนี่ยมีโอกาสซีดไหมมีโอกาสนะคะเพราะว่าแบบเส้นด้ายเขาเป็น 100% cotton เขาทำมาจากธรรมชาติ 100% นะคะโอเค แต่สำหรับอันนี้เป็นงานตามสั่ง made to order นะคะ แต่สำหรับเสื้อช็อปลักษณะแบบนี้ทางเราก็มีขายอยู่หน้าร้านเหมือนกันนะคะ มีทั้งแขนสั้นแขนยาวพร้อมส่งเลย ร้านแอร์ ร้านช่าง ร้านหมูกระทะ ร้านอาหาร ช่างคุมงานนักศึกษา ถ้าสนใจเสื้อช็อปสำเร็จรูปเนี่ยก็มาติดต่อพี่ชลได้ในเว็บไซต์หรือใน Facebook เนี่ยพี่ชลก็จะมีขายอยู่นะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ส่วนราคาแล้วก็ท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวชลจะแปะราคาแล้วก็แปะรูปแบบที่เรามีไว้ให้แต่จริงรูปแบบเนี่ยเราออกมาเรื่อยๆไม่หยุดหย่อนเลยนะคะเนี่ยอย่างตัวเนี้ยล่าสุดก็ทั้งแผนกคุมงานแผนกช่างร้านอาหารนะคะเซลล์อะไรเงี้ยเขาก็ซื้อนะก็สั่งกันไปทั่วประเทศเหมือนกันนะคะ แล้วก็เนี่ยอย่างตัวเนี้ยเหมือนกันนะคะเป็นช็อปเนี่ยร้านแอร์ เซลล์เนี่ยเยอะมากซื้อเนี่ยมีดีไซน์เนี่ยมีหลายสีนะคะ ที่ชลทำไว้สามารถมาเลือกไซส์เลือกสีได้ทางหน้าร้านทักไลน์แล้วก็ซื้อในเว็บไซต์ก็ได้ Facebook ก็ได้นะคะไลน์แอดมาคุยก็ได้หรือแพลตฟอร์มต่างๆก็ได้นะคะ วันนี้เจอกันแต่เช้าๆ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการทำงานในวันนี้นะคะพี่ชลมาแบบสั้นๆ มาเสนองาน แล้วก็มานำเสนอนะคะ งานสวยๆให้กับทุกๆท่านได้รับชมรับทราบกันนะคะ โอเค วันนี้ลาไปก่อนค่ะ พบกันโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ